นิทานเรื่อง น้องอุ่นสอนแปรงฟัน ยามเช้าแดดอ่อนส่องผ่านหน้าต่าง น้องอุ่น เด็กน้อยร่าเริง ตื่นขึ้นมาพร้อมรอยยิ้ม แต่ทันใดนั้น แม่ก็พูดขึ้นว่า อุ่นจ๋าอย่าลืมแปรงฟันก่อนทานข้าวเช้านะลูก น้องอุ่นพยักหน้า แล้วหยิบแปรงสีฟันลายการ์ตูนคู่ใจ กับยาสีฟันรสมิ้นท์หอมๆ แต่ยังสงสัยว่าทำไมต้องแปรงฟันทุกเช้าด้วยนะ พอพูดจบก็มีเสียงใส ๆ ดังขึ้นจากอ่างล้างหน้า เพราะถ้าไม่แปรงฟัน ฉันจะได้ออกมาปาร์ตี้ไงล่ะ ฮ่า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 น้องอุ่นตกใจมองไป เห็นเจ้าคราบน้ำตาลตัวจิ๋วกำลังยิ้มร้ายๆ พร้อมเพื่อนๆ เจ้าฟันผุและกลิ่นปากจอมซน เตรียมจัดงานเลี้ยงในปากของอุ่น อุ่นรีบพูดว่า ไม่ได้หรอก ฉันต้องทำให้พวกเธอหนีไป แล้วน้องอุ่นก็เริ่มแปรงฟันอย่างตั้งใจ ขยับแปรงเบาๆ วนเป็นวงกลม ทั้งฟันบนฟันล่าง ด้านนอกด้านใน เจ้าคราบน้ำตาลร้องเสียงหลง อา ฟองยาสีฟันกำลังมาแล้ว หนีเร็ว ไม่นานพวกจอมป่วนก็หายไป เหลือเพียงฟันขาวสะอาด และกลิ่นหอมสดชื่น อุ่นยิ้มกว้างในกระจก พลางพูดว่า เห็นไหม ถ้าเราแปรงฟันเช้าก่อนนอน พวกฟันผุก็ไม่มีทางชนะเราได้ แม่เดินเข้ามายิ้มอย่างภูมิใจ เก่งมากลูก อุ่นจำไว้เลยนะ การแปรงฟันวันละ2 ครั้ง จะช่วยให้ฟันแข็งแรงไปนานเลย คืนนั้นก่อนนอน น้องอุ่นก็ไม่ลืมแปรงฟันอีกครั้ง คราวนี้แปรงไปฮัมเพลงไปอย่างสนุกสนาน แปรงฟัน ฟันสะอาด ไม่มีกลิ่นปาก ฟันไม่ผุ เย้ แล้วอุ่นก็เข้านอนด้วยรอยยิ้มสดใส ฟันขาวสวย พร้อมฝันดี คติสอนใจเด็กๆ ถ้าอยากมีฟันแข็งแรงและยิ้มสวย ต้องแปรงฟันอย่างน้อยวันละ2 ครั้ง หลังตื่นนอนและก่อนนอนทุกวัน